คือเราอยู่ที่อำเภอแม่ อะไรนะ
อำเภอแม่สอด
อำเภอแม่สอดตำบล
แม่ตาว
แม่กุ แม่ตาวโอเค
ไม่มีความรู้เลย ไป3 2 1 ความรู้เลยเอาใหม่
ไม่ อยู่ไหนนะเราอยู่ที่ตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วเรากำลังจะเดินทางไปที่วัดดอนแก้วโอเคเดี๋ยวขวาไป
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
let's go ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดดอนแก้วนะคะ อยู่ที่แม่ตาวแพะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าแม่ตาวแพะเนี่ยแปลว่าอะไร แม่ตาวเนี่ยคำว่าตาวเนี่ยมันก็คือเหมือนหมวกค่ะ ที่เขาใช้ร่อนแร่ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีการร่อนแร่กันจากแม่น้ำโจ้ที่อยู่แถวแถวเนี้ยแล้วก็คำว่าแพะเนี่ยก็จะหมายถึงป่าค่ะ เพราะว่าแถวนี้เนี่ยเป็นมีแบบว่าป่าทึบเลยเมื่อก่อนนี้เขาก็เลยตั้งชื่อตำบลว่าแม่ตาวแพะนั่นเอง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศาลาภายในบริเวณวัดนะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่ามีชาวบ้านเนี่ยมาทำกิจกรรมกันนั่นก็คือทำดอกไม้จันทน์นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่เขาจะมี
เวลาว่าง
การมาทำกิจกรรมกันในเวลาว่างนั่นเองทำดอกไม้จันทน์
หลังจากไหว้พระและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานกับคุณป้ากลุ่มทำดอกไม้จันทน์เราก็เดินทางมาทานอาหารเช้ากันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเจยค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเจยนะคะ เขามีความขึ้นชื่อในเรื่องของการทำก๋วยเตี๋ยวไทยค่ะ วัตถุดิบส่วนใหญ่ของเขาเขาจะเตรียมขึ้นมาเอง และที่แปลกตาเลยคือเขาจะเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวไทยแบบแห้งในรูปแบบของการใส่จานค่ะ
กินขนาดนี้
เราจะไม่ค่อยเจอก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไทยใส่จาน
ใช่จะไม่ค่อยเจอก๋วยเตี๋ยวไทยใส่จานส่วนมากก็จะเจอแบบ
ไข่ถ้วย
ใส่ถ้วยเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวจริงๆอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบแห้งนะคะแล้วก็จะมีอย่างนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู
บีบมะนาว
อืม นอกจากก๋วยเตี๋ยวนะคะก็จะมีขนมค่ะก็คือฮาลาวาเส่งเพนั่นเองนี่ ฮาลาวาเส่งเพนะคะก็คือเป็นขนมที่ได้รับอิทธิพลมาจากชาวพี่น้องเมียนมาที่เป็นเชื้อสายมุสลิมนะคะก็จะเป็นข้าวเหนียวกวนผสมน้ำตาลนะคะกะทิจะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นฮาลาวานะคะ
อันนี้ฮาลาวา
ฮาลาวาอันนี้เส่งเพเส่งเพจะมีเป็นข้าวเหนียวฮาลาวาก็คือจะเป็นเนื้อแป้ง
เป็นไง มันจะหวานหวานอ่ะ แล้วก็จะมีเป็นเม็ดแบบข้าวเหนียวใช่ไหม แต่ข้างบนตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบนิ่มๆอ่ะ คือมันจะไม่ใช่ มันเขาเรียกว่า มันจะไม่ใช่เม็ดข้าวอ่ะ อร่อยดี เหมือนข้าวเหนียวแดง
คำใหญ่ไป
หลังจากที่เรามีการทานข้าวเช้ากันจนอิ่มแล้ว เราก็แวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับมา นั่นก็คือน้ำพริกกุ้งแซ่บเวอร์ ซึ่งถือว่าเป็นน้ำพริกที่ขึ้นชื่อของตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
นี่นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านป้าลีนะคะ ซึ่งป้าลีเนี่ยเป็นคนขายของชำแล้วก็เลยถือโอกาสเอาน้ำพริกกุ้งแซ่บเวอร์นะคะ มากระจายสินค้าที่นี่ด้วย แล้วก็น้ำพริกกุ้งแซ่บเวอร์เนี่ยเป็นสินค้า OTOP ของอำเภอแม่สอดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู นี่ค่ะน้ำพริกกุ้งนะคะ น้ำพริกกุ้งแซ่บเวอร์ แบบนี้ 50 บาท กระปุกใหญ่ 50 บาท แล้วก็กระปุกเล็ก 20 บาทนี้ ต่อไปนะคะเราก็จะพาไปดูธูปหอมอัมพันธ์ค่ะ ข้างในนี้เลย ไปกัน อ๋อ ใช่ เขามี signature ที่เราจะต้องมาตามหาก็คือหมีโคโลโล ไปดูกัน ไหนอ่ะ อุ้ยนี่ไง เจ้าหมี ตัวใหญ่มาก
และเราก็แวะกันที่ช็อปชนบท ซึ่งมีสินค้าที่ขึ้นชื่อดังไกลไปในระดับต่างประเทศ นั่นก็คือธูปหอมอำพันที่มีการแปรรูปมาจากเศษถ่านนำมาผลิตเป็นถ่านดูดกลิ่นที่มีรูปลักษณ์สวยงามมากขึ้น ทั้งภูเขาก้อนหิน หรือแม้กระทั่งการนำมาทำเป็นเครื่องหอม ก็สวยงามไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ นอกจากนั้นยังมีเวิร์กช็อปในส่วนของการทำธูปหอมแบบต่างๆอีกด้วย แต่น่าเสียดายนะคะ วันนี้ที่เรามาช็อปมีการปิดปรับปรุง เรามาเดินทางกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เพราะวันนี้แอบกระซิบบอกท่านผู้ชมเลยว่าเรายังมีอีกตั้ง3วัดรอพวกเราอยู่ค่ะ วัดศรีเกิดจะโดดเด่นในเรื่องของกลองโบราณที่มีอายุยืนนานมากกว่า 100 ปี
ก็คืออันนี้นะคะก็จะเป็นกองที่คู่กับอยู่คู่กับวัดมาตั้งแต่สมัยที่เริ่มสร้างวัดใหม่ๆนะคะ ก็ยังเอามาตั้งโชว์อยู่ตรงนี้ก็ยังสามารถตีได้อยู่ด้วย มันก็ตีได้นะ
เราต้องตีสามชาติดิ
บ้า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นซุ้มประตูทางเข้านะคะ ซึ่งมันจะแปลกจากวัดอื่น ซึ่งวัดอื่นเนี่ยก็จะทำมาจากปูนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ทำมาจากอลูมิเนียม คิดว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียม ลองให้ดูใกล้ๆหน่อยสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่วัดเชตพนนะคะ อีกหนึ่งวัดในตำบลแม่ตาวนะคะ ซึ่งวัดนี้เนี่ยก็ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2442 นะคะ ก็มีอายุราว 100 ปีได้แล้วนะคะ ซึ่ง เจ้าอาวาสคนแรกเนี่ยก็คือครูบาโนนะคะ ซึ่งมาจากเชียงใหม่นะคะ มาร่วมกับชาวบ้านที่นี่เพื่อสร้างวัดนี้ขึ้นมานะคะ ประติมากรรมก็จะอย่างที่เห็นเลยค่ะ สวยงามแล้วก็ปราณีตมากๆเลยนะคะ ตรงอุโบสถเดี๋ยวเราไปดูกันไหม
วัดเชตพนจะมีศิลปะล้านนาซ่อนอยู่นั่นก็คือพระประธานที่ถูกสร้างขึ้นมาตามวัฒนธรรมของชาวไทยลื้อ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้เลยว่ายังมีศิลปะของชาวไทยลื้อซุกซ่อนอยู่ในอำเภอแม่สอดแห่งนี้ด้วย และวัดสุดท้ายที่เราจะพาเยี่ยมชมนะคะ ชื่อว่าวัดแม่ตาวค่ะ วัดนี้มีความสวยงามมาก เนื่องจากเขามีความปราณีตในการก่อสร้าง แล้วก็ยังมีความคล้ายคลึงกับวัดล่องขุ่นในจังหวัดเชียงราย ราวกับว่าเรายกวัดล่องขุ่นในจังหวัดเชียงรายมาไว้ที่ตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ
วัดนี้เนี่ยมีความสำคัญก็คือเจ้าอาวาสวัดนี้เนี่ยเป็นเจ้าคณะอำเภอที่แม่สอดนะคะ แล้วก็มีประติมากรรมที่เราอยากจะนำเสนอก็คือตรงนี้เป็นวิหาร ที่จำลองมาจากวัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังสร้างอยู่เนาะ ดูใกล้ๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ก็คือนกเทพหัสดีลิงนะคะ ซึ่งมีความเชื่อว่านำสังขารของเกจิอาจารย์ที่ มรณะแล้วเนี่ยขึ้นสู่สวงสวรรค์นั่นเองนะคะ ก็จะ มีอยู่ที่นี่ ตรงนี้ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา New Gen on Tour นะคะ ก็ขอจบกันที่วัดแม่ตาวที่นี่เลยนะคะ แล้วก็สำหรับ EP 2 พวกเราจะมาเจอกันที่ไหนรอติดตามชมกันได้เลยนะคะ ยังไงฝากพวกเราด้วยนะคะ New Gen on Tour